สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพันเทพ วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Mortal Kombat สองพันยี่สิบเอ็ด เอิร์ธเรนใกล้ถึงกาลแห่งหายนะ หากแพ้การต่อสู้อีกครั้ง อาณาจักรเอาเวิลด์อันโหดเหี้ยมจะรุกรานโลก แต่ลิขิตโบราณกาลทำนายไว้ กลุ่มนักสู้รุ่นใหม่จะรวมพลังกัน ด้วยทายาทแห่งสายเลือดของฮานโซ ฮาซาคิ เรื่องราวเริ่มต้นณที่พำนักบ้านของฮันโซ ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด เขาได้อาศัยอยู่กับลูกและเมีย และลูกคนเล็กของเขาที่เพิ่งเกิด ฮานโซได้ไปทำการตักน้ำที่ลำธาร แต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีมือสังหารมากมายโผล่เข้ามาภายในบ้าน และก็ได้ทำการสังหารผู้คนจนตายไปหลายคน เมียและลูกคนโตของเขาจึงรีบจะหาทางหนี และทำการซ่อนลูกคนเล็กเอาไว้ภายในกล่องในบ้าน แต่ทันใดนั้นมือสังหารก็ได้โผล่เข้ามาภายในบ้าน และก็ได้ถามลูกและเมียของเขาว่าฮานโซเขาไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ เมียและลูกของเขาเองก็ไม่ยอมพูดปริปากแต่อย่างใด มือสังหารจึงได้ลงมือฆ่าทั้งสองแม่ลูกในทันที เมื่อฮานโซได้ยินเสียงร้องของเมียที่ตนรัก จึงได้รีบวิ่งกลับมาที่บ้าน เขาได้มาพบกับร่างของลูกและเมียของเขาที่ถูกแช่ด้วยน้ำแข็ง และน้ำแข็งก็ได้แทงทะลุอกตายไปทั้งสองคน เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และได้ร้องเรียกชื่อบีคานออกมาอย่างเสียงดัง ทันใดนั้นก็ได้มีมือสังหารโผล่ออกมามากมาย และตรงเข้ามาสังหารเขาแต่ฮานโซก็ได้ฆ่าและเอาชนะมาได้จนหมดทุกคน จากนั้นบีคานที่เขาได้ร้องเรียกชื่อนั้นก็ได้โผล่ออกมา และก็ได้เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดอย่างไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายแล้วฮานโซเองก็สู้ไม่ไหว และเขาเองก็กำลังจะถูกบีคานฆ่า ฮานโซจึงได้บอกว่าเจ้าจงจำหน้านี้ไว้ให้ดี แล้วบีคานก็ได้ลงมือสังหารฮานโซ ปักมีดลงไปที่ข้างคอของฮานโซ จนฟุบลงไปนอนแน่นิ่ง บีคานได้เข้าใจว่าฮานโซนั้นได้ตายไปแล้ว เขาจึงได้ทิ้งร่างของฮานโซเอาไว้ตรงนั้น แล้วบีคานก็ได้เดินหนีจากไป ฮานโซที่กำลังใกล้ตาย เขาก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กดังขึ้น ฮานโซจึงพยายามคลานตามเสียงร้องของลูกน้อยไป แต่ทว่าฮานโซเองเขาก็ไปไม่ถึง เขาได้ฟุบลงนอน พร้อมกับสิ้นใจตายไป ร่างกายของเขาได้เกิดเป็นไฟลุกไหม้จนท่วมร่าง และไหม้สลายไปในที่สุด แต่ทันใดนั้นก็ได้มีชายแปลกหน้าใส่หมวกโผล่ออกมา พร้อมกับสายฟ้าอย่างเท่ เดินเข้ามาที่รอยไหม้ของร่างของฮันโซ ซึ่งมันก็ได้มีมีดเล่มหนึ่งนั้นตกอยู่ เขาจึงได้ทำการหยิบมีดนั้นขึ้นมา เขาได้เดินเข้ามาภายในบ้าน และทำการเปิดกล่องนั้นออกดู ก็ได้เจอกับเด็กน้อยผู้น่ารักและน่าสงสาร เขาจึงได้ทำการอุ้มเด็กคนนั้นแล้วเดินหนีออกมา แล้วเขาก็ได้หายตัวไปกับสายฟ้าอย่างเท่ ตัดมาที่โลกปัจจุบัน ชายคนนี้เขามีชื่อว่าโคยัง ซึ่งกำลังจะขึ้นต่อสู้ชกมวยกับคู่ชกอีกคน ระหว่างการชกนั้นก็ได้มีชายอีกคนมาเฝ้าดูเขาอยู่ห่างๆ และหลังจากการชกจบลง ชายคนนี้ก็ได้เข้ามาหาโคยังที่ห้องเก็บตัว ซึ่งเขาเองก็กำลังนั่งคุยอยู่กับลูกสาวของเขา ชายคนนี้เขามีชื่อว่าแจ็คเขาได้เข้ามาทักทายและพูดคุยกับโคยังพร้อมกับถามว่ารูปสักนายมังกรนายสวยดีนะโคยังก็เลยบอกว่ามันมีติดตัวฉันมาตั้งแต่เกิดหรือจะเรียกว่าปานก็ว่าได้และสักพักโคยังก็ได้ขอตัวออกไปหาอะไรทานกับลูกเมียสุดที่รักของเขา ตัดมาณสถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าเอาเวิลด์มือสังหารที่ฆ่าฮานโซก็ได้เดินออกมาหาหัวหน้าใหญ่ของเขาที่มีชื่อว่าจักรพรรดิซางจงซางจงได้บอกว่าคำทำนายกำลังจะเกิดขึ้นซึ่งพวกเขาอาจจะแพ้การต่อสู้ครั้งที่สิบเราจะสูญเสียชัยชนะใน Mortal Kombat ครั้งนี้ไม่ได้จะต้องไม่มีการประลองเกิดขึ้นเพราะว่าจะไม่มีคู่แข่งเหลือมาต่อสู้เราจะชนะตั้งแต่การต่อสู้ยังไม่เริ่มเจ้าจงออกไปฆ่านักสู้เอิร์ธเรนให้หมดมีคานบีคานจึงได้บอกว่าบีคานไม่ใช่ชื่อของข้าข้าชื่อซับซีโร่ ตัดกลับมาที่โคยังแจ็คเองก็ได้ตามโคยังมาและนั่งอยู่ในรถสังเกตการอยู่ห่างๆและคอยรายงานให้เพื่อนอีกคนของเขานั้นทราบว่าเขานั้นเจอตัวคนที่พวกเขานั้นตามหาแล้วแต่ในระหว่างนั้นทั้งเมืองก็เหมือนจะมีหิมะตกลงมาโต๊ะที่ลูกสาวของโคยังนั่งอยู่นั้นกลายเป็นน้ำแข็งภายในทันทีและแล้วซับซีโร่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับใช้พลังน้ำแข็งมากมายทำร้ายผู้คนและบ้านเรือนจนพังเสียหายอย่างหนักแจ็คเห็นเช่นนั้นก็ได้รีบขับรถเข้ามาหาโคยังและลูกเมียพร้อมกับเรียกให้ทุกคนนั้นขึ้นรถและก็รีบซิ่งรถหนีออกไปจากที่นี่ให้ไวที่สุดโคยังก็พยายามถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันแน่ทำไมเจ้าตัวประหลาดถึงต้องมาไล่ฆ่าพวกเขาด้วยแจ็คจึงได้บอกว่าเจ้าตัวบ้านี่จะเป็นตัวอะไรก็ช่างแต่มันตามล่าเราทั้งคู่พร้อมกับโชว์รูปมังกรที่เอวของเขาให้กับโคยังได้ดูและก็ได้บอกกับโคยังว่ามันไม่ใช่ปานหรอกโคลนายคือผู้ที่ถูกเลือกให้ไปต่อสู้ตราบใดที่นายยังมีปานอยู่มันจะตามล่าและฆ่านายทันใดนั้นเจ้าซับซีโร่ก็ได้โผล่ออกมายืนขวางหน้ารถของพวกเขาเอาไว้แจ็คเห็นเช่นนั้นก็ได้บอกให้โคยังรีบขับรถหนีไปพร้อมกับลูกเมียไปตามหาคนที่มีชื่อว่าซอนยาเบลกจากนั้นแจ็คก็ได้ตามเจ้าซับซีโร่เข้ามาภายในตึกทั้งสองคนก็ได้เปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือดแจ็คพยายามยิงปืนเข้าใส่เจ้าซับซีโร่แต่มันก็ไม่เป็นผลปืนของเขาได้กลายเป็นน้ำแข็งภายในพริบตาและแจ็คเองก็สู้กับเจ้าซับซีโร่นั้นไม่ได้เลยซับซีโร่ได้จับแขนของเขาเอาไว้ทั้งสองข้างทำให้แขนของแจ็คนั้นกลายเป็นน้ำแข็งและระเบิดขาดออกไปได้ทันที ทางด้านของซางจงหัวหน้าเอาเวิลก็ได้สั่งให้ลูกสมุนที่มีชื่อว่ามิลินาสั่งมือสังหารไปเพิ่มเป็นสองเท่าและบอกกับทุกคนว่าไม่ต้องกังวลเรื่องลอร์ดไรเดนหรือเหล่าเทพอาวุโสจะรู้เรื่องนี้เขาจะจัดการเองเราไม่ได้ชนะมาเก้าสมัยเพราะทำตามกฎใช่หรือเปล่า ตัดมาทางด้านของโคยังเขาก็ได้พาลูกและเมียของเขามายังที่ปลอดภัยและก็ได้ออกตามหาซอนยาเบรดจนได้มาเจอกันพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับซอนยาฟังและก็ได้บอกว่าแจ็คนั้นอาจได้ตายไปแล้วจากนั้นซอนยาก็ได้พาโคยังเข้ามาภายในห้องลับและเล่าเรื่องทั้งหมดให้กับเขาฟังว่าเธอนั้นรู้เรื่องนี้เมื่อเจ็ดปีก่อนเขากับแจ็คนั้นเป็นทหารและก็จับคนร้ายได้ซึ่งเป็นพวกที่มีพลังเหนือมนุษย์คนร้ายมีตรามังกรเหมือนกับที่โครมี แต่สุดท้ายพอแจ็คฆ่ามันได้ ตรามังกรนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่บนตัวของแจ็คแทน และตลอดเวลาที่เธอได้ศึกษาและรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมา มีหลายเผ่าพันธุ์และหลายอาณาจักรเข้าร่วมการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ และตรามังกรที่อยู่บนตัวโคลบ่งบอกว่าโคลยังคือผู้ที่ถูกเลือกให้ไปต่อสู้เพื่อเอิร์ธเรน มันเป็นบัตรเชิญบนเวทีต่อสู้ที่มีชื่อว่า Mortal Kombat และนักสู้ทุกคนทั้งหมดก็ตายใกล้จะหมดแล้ว ระหว่างนั้นโคยังก็ได้หันไปเจอรูปของฮันโซ และก็ได้มีภาพแวบเข้ามาภายในหัวของเขา เขาได้เจอกับฮันโซที่ยืนอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิง แล้วเขาก็ได้ดึงสติกลับมา ซึ่งภายในห้องนี้ก็ยังมีชายอีกคน เขามีชื่อว่าคาโนะ เขาได้ถูกซอนย่านั้นจับตัวมา เพราะมีตามังกรเช่นเดียวกัน เขาเป็นนักฆ่าของผู้มังกรดำ ค้าอาวุธ ส่งยาเสพติด เป็นพวกกากเดนมนุษย์ก็ว่าได้ คาโนะได้ทำการสังหารนักสู้อีกคนไป แล้วตรามังกรก็ได้ย้ายมาอยู่บนตัวของเขาแทน ซอนย่าเลยทำการจับตัวของคาโนะมา และก็คิดว่าฟ้าคงไม่ตาต่ำเลือกเขาอย่างแน่นอน ซึ่งคาโนะเองก็เป็นพวกพูดมาก หัวร้อนและอวดเก่ง ส่วนซอนย่านั้นเขาก็ได้บอกกับโคยังว่าเขาไม่ได้มีตรามังกรเหมือนกับคนอื่น แต่ในระหว่างนั้นมันก็ได้มีตัวประหลาดบุกเข้ามาภายในห้องลับของพวกเขา คาโนะเองก็พยายามบอกให้พวกเขานั้นปล่อยตัวของคาโนะนั้นออกมา จะได้ช่วยร่วมต่อสู้ แต่ซอนย่าเองนั้นก็ไม่เอาด้วย เจ้าตัวประหลาดก็ได้บุกเข้ามาภายในความมืดและไล่ทำร้ายพวกเขา ซอนย่าก็พยายามขว้างมีดเข้าใส่มันไปหลายครั้ง แต่ก็ไม่โดนจังๆสักที มันกลับไปโดนขาของคาโนะแทน จากนั้นเธอก็พยายามยิงปืนเข้าใส่มัน แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะมันสามารถหายตัวหรือล่องหนได้ ระหว่างนั้นคาโนะก็ได้เอาตัวรอดหลุดออกมาจากโซ่ได้ เขาได้ใช้มีดกับผู้ไฟ แทงทะลุปากเข้าไปที่ตัวของมัน ทำให้เขามองเห็นตัวของมันได้อย่างชัดเจน และแล้วมันก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ทุกๆคนก็ได้ช่วยกันต่อสู้กับเจ้าตัวประหลาดนี่ คาโนะได้เข้าไปดึงเอามีดที่ปักอยู่บนอกของมันออก แล้วใช้มือของเขาพุ่งกระซวกเข้าไปอย่างแรง พร้อมกับดึงเอาหัวใจของมันออกมา จนทำให้เจ้าตัวประหลาดนี่ตายไปในที่สุด หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามคนก็ได้ชวนกันไปที่วิหารไรเดน เพื่อไปตามหาคนอื่นๆ และฝึกวิชาการต่อสู้ ซึ่งคาโนะเองก็ได้บอกกับพวกเขาว่าเขารู้จักที่นั่นมาก่อน และก็เคยไปที่นั่นด้วย แต่คาโนะเองก็ไม่ยอมไปด้วยกับพวกเขา เพราะเขาเองไม่พอใจที่ซอนย่าจับตัวเขามา ซอนย่าจึงได้เสนอค่าจ้างให้กับคาโนะสามล้านดอลลาร์สำหรับค่าพาไปและร่วมต่อสู้ แต่คาโนะเองนั้นก็ไม่เชื่อว่าเธอนั้นจะมีเงินสามล้านดอลลาร์จริงๆ เอาจริงๆแล้วซอนย่าก็ไม่มีเงินสามล้านดอลลาร์จริงๆนั่นแหละครับ แต่คาโนะเองก็ได้ตอบตกลง และก็ยอมไปกับพวกเขาด้วย คาโนะก็ได้พาพวกเขาทั้งสองคนนั้นนั่งเครื่องบินมา แล้วก็ได้โดดร่มลงกลางทะเลทราย คาโนะมันเป็นคนขี้เกียจ แล้วก็ได้พูดให้กับซอนยาว่า เธอมันตัวอิจฉา เธออยากได้ตรามังกรของฉันใช่ไหมล่ะ มันจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกัน แต่คาโนะเองก็ได้แพ้แล้วก็เสียท่าให้กับซอนยาไป ทั้งสามคนก็ได้พากันเดินต่อมาเรื่อยๆ สักพักก็ได้มาเจอกับผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าหลิวกัง จากเส้าหลิน สำนักแสงสว่าง คาโนได้อวดเก่งแล้วก็ได้เดินเข้าไปหาเรื่องเขา แต่ก็โดนพลังไฟลูกใหญ่ซัดเข้าใส่เต็มหน้าอกจนล้มลงไปนอน หลิวกังได้บอกว่าข้าไม่ใช่ศัตรูของพวกเจ้า พวกเจ้าคือนักสู้มาตามหาเอิร์ธเลนใช่หรือไม่ งั้นก็จงตามข้ามา และหลิวกังก็ได้พาทั้งสามคนมายังวิหารเอิร์ธเรน ซึ่งเป็นสถานที่สักการะ และเป็นสถานที่ใช้สำหรับฝึกประลองวิชาสำหรับศึกที่กำลังจะมาถึง เมื่อทั้งสามคนได้เข้ามายังภายในวิหารแห่งนี้ ก็ได้มาเจอกับภาพวาดมากมาย เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของ Mortal Kombat และโคยังเองก็ได้เห็นกับภาพของฮานโซเข้าอีกแล้ว พร้อมกับมีภาพแวบเข้ามาภายในหัวของเขาอีกเหมือนเดิม พร้อมกับพูดว่าปลดปล่อยข้า จากนั้นหลิวกังก็ได้บอกกับทุกคนว่าเราต้องรีบฝึกเดี๋ยวนี้ ก่อนที่พวกเอาเวิลด์นั้นจะมาเจอเราก่อน ชะตาของเอิร์ธเรนนั้นอยู่ในมือของพวกเรา พวกเจ้าต้องฝึกให้หนักและเร็วขึ้น หากพวกเจ้าไม่พบพลังภายในตัวของตัวเอง พวกเจ้าก็จะไม่มีวันชนะคู่ต่อสู้ได้ จากนั้นซอนยาก็ได้เดินมาเจอกับแจ็คที่ยังไม่ตาย แต่แขนทั้งสองข้างของเขานั้นได้ขาดออก หลิวกังได้พยายามช่วยเหลือ และก็ได้นำตัวของเขานั้นมารักษา แล้วหลิวกังก็ได้พาทั้งสามคนมาเจอกับอาจารย์ ซึ่งนั่นก็คือลอร์ดไรเดน เขาได้เดินเข้ามาดูพร้อมกับพูดว่า พวกนี้คือคนที่ข้าต้องฝึกอย่างนั้นหรอ เจ้าไม่มีร่างกายและจิตใจที่พร้อมจะต่อสู้ ส่วนเจ้าไม่มีแม้แต่ตรามังกร ส่วนเจ้าเองไร้พลัง ยโส โอหัง พร้อมกับใช้พลังสายฟ้าฟาดเข้าใส่คาโนะจนลอยกระเด็นออกไป ลอร์ดไรเดนได้บอกกับทุกคนว่า เวลาผ่านมายาวนาน ศัตรูของพวกเราได้ชัยชนะติดต่อกันถึงเก้าครั้ง หากชนะอีกเพียงครั้งเดียว พวกเอาเวิลด์จะมีอำนาจอยู่เหนือเอิร์ธเรนตลอดกาล สางจงจะกดเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กลายเป็นทาส ที่นี่ไม่มีอะไรให้กับพวกเจ้า นอกจากความตายเท่านั้น ทันใดนั้นซับซีโร่ก็ได้โผล่มาที่นี่ เปิดประตูวิหารแห่งนี้เข้ามาได้ หลิวกังพยายามที่จะเข้าไปขวางเขาเอาไว้ แต่เขาเองก็ได้พลาดท่าถูกโจมตี ศิษย์พี่ใหญ่ของเขาที่มีชื่อว่าคุงลาว ก็ได้เข้ามาช่วยหลิวกังเอาไว้ได้ทันท่วงที โดยใช้หมวกเหล็กของเขานั้นเป็นอาวุธ ขัดขวางซับซีโร่เอาไว้ จากนั้นซางจงพร้อมกับลูกน้องอีกหลายคนก็ได้บุกเข้ามาที่นี่ พร้อมกับพูดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะยุติเรื่องนี้ อยากฆ่าคนไหนก็เลือกเอาเลย แต่วิญญาณของพวกมันต้องเป็นของข้า ทันใดนั้นลอร์ดไรเดนก็ได้โผล่มาขวางซางจงและเหล่าลูกน้องเอาไว้ ซางจงจึงได้พูดว่าข้ามาที่นี่เพื่อยึดโลกของเจ้า เจ้าช้าไปแล้วไรเดน ลอร์ดไรเดนจึงได้บอกว่า เจ้าไม่สามารถอ้างชัยชนะของเจ้าได้ จนกว่าการประลองนั้นจะเริ่มขึ้น ซางจงก็ได้บอกว่าเจ้าพูดถูกแล้วเทพเจ้าสายฟ้า แต่ไม่มีกฎข้อไหนห้ามให้เราไม่มีเรื่องกันนอก Mortal Kombat และคงไม่มีใครมาขัดขวางข้าได้ ข้ามาที่นี่เพื่อล่าวิญญาณของพวกเจ้า ลอร์ดไรเดนจึงได้ตอบกลับไปว่าจงออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เจ้าพ่อมดซางจงเองเห็นเช่นนั้นก็กำลังจะเปิดฉากเข้าต่อสู้แต่ลอร์ดไรเดนก็ได้ใช้ไม้เท้าเรียกสายฟ้าฟาดลงมายังวิหารสร้างเป็นเกราะกำบังบาเรียไม่ให้พวกซางจงนั้นเข้ามาได้ซางจงเห็นเช่นนั้นก็ได้ตอบกลับไปว่าคิดว่าลูกไม้นี้จะปกป้องเจ้าไปได้ตลอดอย่างนั้นเหรอเจ้าถ่วงเวลาได้ไม่นานหรอกแล้วซางจงและพรรคพวกลูกน้องของเขาก็ยอมถอยหนีกลับไป จากนั้นซอนยาก็ได้เข้ามาหาแจ็คแจ็คเองก็ได้สติตื่นขึ้นมาพอดีเขาได้มองดูแขนของตัวเองซึ่งในตอนนี้มันได้กลายเป็นแขนเหล็กไปทั้งสองข้างเมื่อเห็นเช่นนั้นเขาก็รับไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเขาแกก็รู้สึกท้อซอนยาเองก็พยายามพูดให้กำลังใจเพื่อให้เขามีกำลังใจสู้ต่อไปให้จงได้จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้พากันมาที่ลานฝึกวิชาเพื่อค้นหาพลังแฝงที่อยู่ภายในร่างของแต่ละคนเพื่อดึงมันออกมาใช้แต่มันก็ดึงพลังแฝงเหล่านี้ออกมาไม่ได้สักทีส่วนซอนยาเองก็ได้ถูกหลิวกังนั้นหาว่าเธอนั้นเป็นตัวถ่วงในเมื่อเธอไม่มีตรามังกรก็จงไปซะอย่ามาถ่วงคนอื่นเมื่อเธอได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมากและก็ได้เดินหนีออกมา วันต่อมาทุกๆคนก็ได้ออกมาทานข้าวกันคาโนะก็ได้พูดจากวนตีนหาเรื่องดูถูกทุกๆคนมันจึงทำให้หลายๆคนนั้นไม่พอใจหลิวกังและคุงลาวก็ได้ต่อว่าคืนมันจึงทำให้เจ้าคาโนะนั้นรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากความโกรธของเขาทำให้คาโนะนั้นเผลอปล่อยพลังแฝงที่อยู่ภายในตัวของเขานั้นออกมามันเป็นพลังดวงตาเรเซอร์พร้อมกับยิงเข้าใส่คุงลาวแต่คุงลาวก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้คาโนะเห็นเช่นนั้นก็ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่เขาได้ค้นพบพลังแฝงที่อยู่ภายในตัวของเขาแล้วส่วนทางด้านโคลยังก็ยังไม่ค้นพบพลังของตัวเองสักทีว่าพลังที่อยู่ภายในตัวของเขานั้นมันคืออะไรเขาพยายามฝึกอย่างหนักโดนอัดจนยับแต่พลังก็ไม่ยอมแสดงออกมาเลยอาจารย์ไรเดนที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกท้อใจและก็ได้เรียกโคยังนั้นมาต่อว่าโคยังจึงได้ถามไรเดนว่าแล้วตราที่อยู่บนตัวของเขานั้นมันมาจากไหนทำไมเขาถึงมีตรานี้มาตั้งแต่เกิดไรเดนจึงได้บอกว่าตรานี้เจ้าสืบทอดมาจากสายเลือดเจ้าคือทายาทของหนึ่งในนินจาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานั่นคือฮันโซฮาซาชิเขาได้ถูกสังหารโดยนักฆ่าที่กำลังตามฆ่าเจ้าอยู่นั่นคือซับซีโร่ทันทีที่เขาตายวิญญาณของเขาได้ลอยไปสู่เนเธอร์ลิสขุมนรกเบื้องลึกที่สุดเฝ้ารอเวลากลับมาล้างแค้นแต่สายเลือดของเขายังคงมีชีวิตอยู่ข้าได้ช่วยชีวิตเด็กคนนั้นมาจนสืบทอดมาถึงเจ้าตราของเจ้ามันสืบทอดมาทางสายเลือดข้าหวังว่าพลังแห่งสายเลือดจะยังคงสถิตอยู่ในตัวเจ้าแต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่ามันไม่มีเจ้าจงไปซะไปอยู่กับครอบครัวของเจ้าโคยังที่ได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกท้อใจจึงได้กลับไปหาลูกและเมียของเขาตัดมาทางด้านฝ่ายซางจงพวกเขาได้รวบรวมเหล่านักสู้มาเพิ่มเติมด้วยเช่นเดียวกันเขาได้เรียกนิทาร่าโฉมงามและก็เจ้าชายโกโรเข้าร่วมทีมของตัวเองพร้อมกับบอกกับลูกสมุนว่า ชัยชนะของเราใกล้จะมาถึงแล้วเราต้องจู่โจมเดี๋ยวนี้ไรเดนมีเกราะป้องกันวิหารเราต้องหาวิธีสลายเกราะนั้นให้ได้เพื่อทำลายเสี้ยนหนามให้หมดไปสักทีจากนั้นคาบานหนึ่งในสมุนของซางจงก็ได้มาที่วิหารและก็ได้มาเจอกันกับคาโนะซึ่งทั้งสองคนนี้เคยเป็นคู่ปรับกันมาก่อนและคาบานก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับคาโนะว่าทำไมเจ้าไม่มาอยู่ฝั่งเราล่ะถ้าเจ้ามาอยู่ฝั่งเดียวกันกับเราเจ้าจะรวยแบบไม่มีจบไม่มีสิ้นเจ้าเท่าไหร่ก็ได้คาโนะที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้เกิดความโลภและก็ได้เปลี่ยนฝั่งมาอยู่กับซางจงจากนั้นคาโนะก็ได้ใช้พลังดวงตาเลเซอร์ของเขาทำลายไม้เท้าของไรเดนทำให้เกาะบาเรียป้องกันวิหารแห่งนี้พังทลายลงมาซางจงและเหล่าลูกน้องก็ได้บุกเข้ามาพร้อมกับคาโนะซางจงก็ได้สั่งให้ลูกน้องทุกๆคนทำการฆ่านักสู้เอิร์ธเรนให้หมดจากนั้นทุกๆคนก็ได้เกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดซอนย่าเองก็ได้พลาดท่าและกำลังจะถูกมิลีน่าสังหารมิลีน่าเธอก็ได้ชิมดูเลือดของซอนย่าก่อนที่จะลงมือสังหารและเธอเองก็ได้รู้ว่าซอนย่าไม่มีสายเลือดของนักสู้อยู่ภายในตัวเธอจึงได้ยอมปล่อยตัวของซอนย่าไปแต่ทันใดนั้นคาโนะก็ได้โผล่เข้ามาพร้อมกับเล่นงานซอนย่าตัวอย่างหนักจนทำให้เธอนั้นถูกมือของรูปปั้นขนาดยักษ์ร่วงลงมาทับร่างของเธอเอาไว้ส่วนทางด้านคุงลาวก็ได้ถูกนิทาร่าโฉมงามนั้นเล่นงานแต่เขาก็ได้ใช้วิชาหมวกเหล็กของเขาสังหารนิทาร่าจนขาดออกเป็นสองท่อนและทำให้นิทาร่านั้นตายไปส่วนทางด้านโครยังที่กำลังอยู่ที่บ้านกับเมียและลูกของเขาเจ้าชายโกโรก็ได้บุกตามมาถึงที่บ้านเพื่อมาสังหารเขาโคยังได้ทำการล่อโคโรเข้ามายังในโรงรถและเกิดการต่อสู้กันแต่ก็ดูเหมือนว่าโคยังนั้นจะสู้กับเจ้าชายโกโรนั้นไม่ได้เลยภรรยาของเขาที่ทนดูเหตุการณ์ไม่ไหวก็ได้วิ่งออกมาจากที่ซ่อนพร้อมกับใช้ขวานฟันเข้าไปที่เอวของโกโรโกโรเห็นเช่นนั้นก็ได้หันมาเล่นงานเมียของโคยังแทนโคยังก็พยายามที่จะเข้าไปช่วยเมียของเขาแต่มันก็ไม่เป็นผลเขาได้ถูกอัดจนยับแต่แล้วพลังแฝงที่อยู่ภายในตัวของเขาก็ได้ปรากฏขึ้นกลายเป็นชุดเกราะเหล็กที่สามารถดูดซับพลังการโจมตีได้สูงและกักเก็บเอาพลังโจมตีนั้นออกมาใช้ได้อีกโคยังได้ทำการเรียกอาวุธดาบประจำตัวของเขานั้นออกมาพร้อมกับเข้าโจมตีเจ้าชายโกโรอย่างหนักจนไส้ไหลและลงมือสังหารโกโรจนตายไปในที่สุด ตัดกลับมาที่เหล่านักสู้ของเอิร์ธเลนที่ในตอนนี้ก็กำลังจะสู้ไม่ไหวแล้วแจ็คก็ได้เดินเข้ามายกหินออกจากร่างของซอนยาจนทำให้แขนเหล็กของเขานั้นกำลังพังเสียหายและไม่สามารถยกมันออกมาได้เลยแต่ทันใดนั้นแขนเหล็กของเขาก็ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นแขนเหล็กที่ทรงพลังมันคือพลังแฝงที่อยู่ภายในตัวของเขาและแจ็คเองก็สามารถช่วยซอนยาออกมาจากซากหินได้เป็นที่สำเร็จจากนั้นลอร์ดไรเดนก็ได้โผล่ออกมาพร้อมกับสายฟ้าและใช้พลังสายฟ้าเปิดประตูมิติเพื่อเรียกให้คนยังได้กลับมาหาพวกเขาแล้วลอร์ดไรเดนก็ได้พูดขึ้นว่า ขอบใจที่ทำให้นักสู้ของข้าค้นพบพลังอาคาน่าของเขา พลังที่แฝงอยู่ในตัวของเขา เวลาได้ล่วงเลยมา สี่พัน ปี สายเลือดของฮาซาคิยังคงเข้มข้น ซับซีโร่ที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้หันมามองดูโคยังด้วยความแค้น จากนั้นไรเดนก็ได้ใช้พลังสายฟ้า เปิดประตูมิติเคลื่อนย้ายที่จะพาทุกคนหนี ซับซีโร่ที่เห็นเช่นนั้นก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ จนทำให้โคยังนั้นล้มไป คุงลาวที่เห็นเช่นนั้นก็ได้พยายามเข้ามาช่วยทำให้คุงลาวนั้นถูกซางจงนั้นจับตัวเอาไว้ และก็ได้ทำการสูบเอาวิญญาณของเขา หลิวกังที่ได้ยินเสียงของคุงลาวที่ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก็พยายามวิ่งตามมาช่วย แต่ก็ไม่ทัน โคยังจึงได้ทำการล็อกตัวหลิวกังเอาไว้ พร้อมกับลากเข้าไปยังในสายฟ้า เพื่อที่จะรีบวาร์ปหนีไปจากที่นี่ จากนั้นทุกๆคนก็ได้มาอยู่ในมิติที่ว่างเปล่า เป็นอาณาจักรระหว่างทั้งสองโลก ซึ่งไม่มีใครที่จะสามารถมาที่นี่ได้ และลอร์ดไรเดนก็ได้บอกกับพวกเขาว่า เขาไม่สามารถช่วยคุงลาวได้ เพราะเหล่าเทพอาวุโสถูกห้ามไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยว ระหว่างสงครามของอาณาจักร หน้าที่ของเขาคือปกป้องเอิร์ธเลนเท่านั้น แต่เขาไม่สามารถช่วยชีวิตทุกๆคนเอาไว้ได้ จากนั้นไรเดนก็ได้มอบมีดสั้นที่เขาได้เก็บมาจากฮานโซในวันที่เขาตาย มอบให้กับโคยัง และก็ได้บอกว่าจิตวิญญาณของฮานโซจะช่วยร่วมต่อสู้กับโคยังเพื่อแก้แค้น ทันใดนั้นโคยังก็ได้นึกขึ้นได้ว่า เราต้องต่อสู้แบบชาญฉลาด ท่านสามารถพาใครไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหม โดยใช้พลังสายฟ้า งั้นก็ส่งพวกเราไปฆ่าพวกมันทีละคน พวกเขาได้ทำการจับคู่กันประลอง โดยแจ็คจะถูกส่งไปประลองกับเรโกะ ซอนย่าประลองกับคาโนะ หลิวกังกับโคยังประลองกับมิริน่าและคาบาน ส่วนซับซีโร่เก็บไว้คนสุดท้ายช่วยกันถล่มมัน จากนั้นทุกๆคนที่ได้ถูกจับคู่เอาไว้ ก็ได้ถูกสายฟ้าของลอร์ดไรเดนเรียกมาประลองกัน แจ็คสามารถใช้แขนเหล็กของเขาเอาชนะเรโกะมาได้ ส่วนคาโนะกับซอนยาก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใคร แต่สุดท้ายคาโนะก็ได้พลาดท่า โดนซอนยาเอาเหล็กเสียบตาจนทะลุหัวจนตายไป แล้วตรามังกรของคาโนะก็ได้ย้ายมาอยู่บนแขนของซอนยาแทน ทางด้านหลิวกังก็ได้ต่อสู้กับคาบาน แต่คาบานก็ได้ตกลงไปยังในบ่อน้ำมัน หลิวกังเห็นเช่นนั้นเขาจึงได้ใช้พลังเพลิงมังกรแผดเผาร่างของคาบานจนตายไปในที่สุด ส่วนโคยังและมิลิน่าก็ได้ต่อสู้กันอย่างเมามัน โคยังนั้นก็พลาดท่าและกำลังจะโดนกัด แต่ซอนยาก็ได้โผล่เข้ามาพอดี ซอนยาได้ใช้พลังหมัดเลเซอร์ยิงเข้าใส่ร่างของมิริน่าจนทะลุเป็นรูขนาดใหญ่ และเธอเองก็ได้ตายไป ส่วนทางด้านของซับซีโร่ก็ได้แอบมาจับตัวลูกและเมียของโคยังไป พร้อมกับเปิดประตูวาร์ปมาล่อให้โคยังนั้นตามเขาไป โคยังก็รีบตามซับซีโร่มา จนมาโผล่ยังบ้านร้างหลังหนึ่ง โคยังได้มาพบกับร่างลูกและเมียของเขาที่ถูกแช่เอาไว้ด้วยน้ำแข็ง ทันใดนั้นซับซีโร่ก็ได้โผล่ออกมาโจมตีเขา ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ซับซีโร่พยายามใช้พลังน้ำแข็งโจมตีชุดเกราะของโคยัง จนทำให้ชุดของเขานั้นเกิดอาการเย็นจัด และทำให้โคยังนั้นสู้กับซับซีโร่ไม่ได้เลย โคยังได้มองไปดูที่ร่างของเมียและลูกของเขา พร้อมกับดึงเอามีดสั้นของฮันโซนั้นออกมา และพยายามแทงเข้าไปที่ร่างของซับซีโร่ แต่มันก็ไม่เป็นผล ซับซีโร่ได้ใช้มีดเล่มนั้นแทงเข้าใส่เขาคืน โคยังได้ใช้มือกำมีดเล่มนั้นเอาไว้จนสุดแรง จนทำให้มือของเขานั้นเกิดเป็นแผล และมีเลือดไหลออกมาอาบมีดเล่มนั้น จนทำให้มีดเล่มนั้นเกิดเป็นเปลวเพลิงลุกไหม้ขึ้นมา ซับซีโร่รู้สึกตกใจและมองดูมีดเล่มนั้น พร้อมกับบอกว่านี่มันคือมีดของฮานโซหรือนี่ พร้อมกับกำลังจะปักมีดเล่มนั้นเพื่อทำการสังหารโคยัง แต่ทันใดนั้นฮานโซก็ได้โผล่ออกมาขว้างมีดโซ่ปักเข้าไปใส่ที่แขนของซับซีโร่จนทะลุ พร้อมกับดึงร่างของซับซีโร่จนลอยกระเด็นกลับมา ฮานโซก็ได้บอกกับซับซีโร่ว่าข้าขึ้นมาจากนรกเพื่อที่จะกลับมาฆ่าเจ้า และทั้งคู่ก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดแบบไม่มีใครยอมใคร ซับซีโร่ก็ได้ถูกแทงเข้าไปหนึ่งทีจนล้มลง ฮานโซจึงได้เปิดหน้ากากของเขาออก พร้อมกับพูดว่า เจ้าจำได้หรือไม่ว่านี่คือใบหน้าของใคร เวลานี้ข้าคือสกอร์เปียน ซับซีโร่ที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้ทำการเสกดาบน้ำแข็งขึ้นมา พร้อมกับตรงเข้าไปต่อสู้กันอีกครั้ง ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กันอยู่นั้น โคยังก็ได้พยายามเข้ามาทุบน้ำแข็งออกจากร่างของเมียและลูกของเขา ฮานโซก็ได้มาพบกับร่างของเมียและลูกของโคยังที่ถูกแช่เอาไว้ด้วยน้ำแข็งทั้งสองคน โคยังและฮานโซจึงได้ช่วยกันต่อสู้กับซับซีโร่และอัดเจ้าซับซีโร่จนยับและกำลังจะสู้ไม่ไหว ฮานโซได้ใช้พลังเพลิงของเขาละลายน้ำแข็งและก็ช่วยลูกเมียของโคยังนั้นออกมาได้ ซับซีโร่ที่ได้รับบาดเจ็บหนักก็ได้ถอดหมวกออก ฮานโซก็ได้ขว้างมีดเข้าใส่เพื่อสังหารเขา แต่ซับซีโร่ก็หลบได้ทัน โคยังได้รับมีดเอาไว้อีกฝั่ง พร้อมกับขว้างมีดกลับเข้าใส่เจ้าซับซีโร่และปักเข้าไปใส่ที่คอของซับซีโร่เขาเต็มๆ เขาได้รับบาดเจ็บหนักและกำลังจะสู้ไม่ไหว ฮานโซจึงได้บอกกับโคยังว่าข้าจะเป็นคนจัดการกับมันเอง และก็ได้บอกกับซับซีโร่ว่าเจ้าคงคิดว่าข้าจะถูกเผามอดไหม้ไปกับไฟโลกัน แต่ว่าผิดคาดข้ากลับเรียนรู้วิธีที่จะควบคุมเพลิงกาล จากนั้นฮานโซก็ได้พ่นไฟออกจากปากของเขาแผดเผาร่างของซับซีโร่จนทำให้ซับซีโร่นั้นตายไป และก่อนที่ฮานโซนั้นจะจากไป เขาก็ได้บอกกับโคยังว่าฝากดูแลสายเลือดของข้าให้ดีด้วย แล้วเขาก็ได้หายตัวไปพร้อมกับเปลวเพลิง จากนั้นไรเดนและทุกๆคนก็ได้โผล่มาที่นี่ ซางจงก็ได้โผล่ตามมาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน พร้อมกับพูดว่าไม่ว่าพวกเจ้าจะฆ่าคนของข้าไปสักกี่คน จะมีคนใหม่ขึ้นมาแทนที่พวกเขาเสมอ วันนี้พวกเจ้าฆ่าคนของข้าและหลงลำพองว่าพวกเจ้าชนะ แต่ความตายเป็นเพียงประตูอีกบานหนึ่งเท่านั้น ซางจงก็ได้ทำการนำร่างลูกสมุนของเขานั้นกลับไป พร้อมกับบอกว่ารอบหน้าข้าจะไม่มาแค่นักสู้ ข้าจะมาเป็นกองทัพ แล้วไรเดนก็ได้ใช้พลังสายฟ้าของเขา ส่งซางจงนั้นกลับไปยังเอาเวิลด์ หลายวันต่อมาโคยังและซอนย่าก็ได้มาตกลงกัน ว่าจะออกตามหานักสู้หน้าใหม่นั้นมาเพิ่ม โคยังได้กลับมาที่สนามมวยเพื่อทำการเก็บของ และปฏิเสธการรับงานชกมวยอีก และจะออกตามหานักสู้หน้าใหม่ที่มีชื่อว่าจอห์นนี่เคลสที่อาศัยอยู่แถวฮอลลีวูด แล้วหนังก็ได้จบไป ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Mortal Kombat สองพันยี่สิบเอ็ด ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเรา และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ